สวัสดีครับ อันนี้เป็นรีวิวหนังนะครับโปรเจกต์พิเศษนะ เนื่องจากว่าได้มีโอกาสได้รับคำเชิญจาก Dex นะครับผมให้ไปดูหนังรอบสื่อเนาะ Kamen Rider Outsider นะฮะ เล่าให้ฟังก่อนว่า Kamen Rider Outsider เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์พิเศษนะที่เขาก็จะสร้างขึ้นมาเป็นตอนๆนะครับ ก็ตอนหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเนาะก็เท่ากับตอนทีวีซีรีส์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้ก็จะมีทั้งหมด แปด ตอนด้วยกันนะฮะก็คือ อี พี ศูนย์ ถึง อี พี เจ็ด นะครับ ในหนังโรงเนี่ยมันก็จะเป็นการเอา อี พี เนี่ยมารวมกันนะฮะ แต่ว่าที่ไปดูมารู้สึกจะไม่มี อี พี ศูนย์นะก็จะเป็น หนึ่งถึงเจ็ด ก็คือรันยาวเลยนะฮะ ก็คิดดูนะ ตอนละ ยี่สิบ กว่านาทีนะฮะ อ่ะกลมๆก็ ยี่สิบ นาทีเนาะ เจ็ด สอง สิบสี่ ก็ สอง ชั่วโมงเศษๆนะครับ ดูกันยาวๆไปเลยนะฮะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ Dex ก่อนนะครับ ที่เชิญให้ไปดูในวันนี้นะฮะ คือก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับไอ้โปรเจกต์ Outsider ไปแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะยังไม่จบ อ่า ตอนนั้นยังไม่จบนะครับ ตอนนั้นรู้สึกมันไปถึงเปิดตัว Zero Three ได้มั้งที่เราเคยทำไปนะครับ อ่า ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูลองไปหาดูได้นะฮะ ซึ่งอันนี้มันจบแล้วเราก็เลยมาขอพูดถึงอันนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ดูลองฟังดูในนี้ก็ได้นะฮะ โปรเจกต์ Outsider เนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่รวมเหมือนกับไอ้พวกตัวจี๊ดของไรเดอร์นะฮะ ในซีรีส์ต่างๆหลายๆตัวเนี่ยก็คือเอามารวมกันนะครับ เอ่อ แล้วก็จะมีตัวร้ายบางตัวด้วยเนาะที่ได้เข้ามาร่วมทีมกับเขาอะนะฮะ อ้อมีตัวใหม่ด้วย อ่า โอ้โห สารพัดที่จะเอามานะฮะ เรียกว่า เอ่อ เป็นการรวมกันเฉพาะกิจนะครับ เพื่อป้องกันไรเดอร์ตัวที่ร้ายกาจกว่านะฮะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับ กับ ไรเดอร์ต่างๆ ทั้งที่กลับมาแล้วก็ไรเดอร์ตัวใหม่ๆด้วยนะฮะ ซึ่งโปรเจกต์นี้นี่คือ Dex เนี่ยเขานำมารวมให้เราดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็ฉายจริงวันที่ สิบหก มกรานี้นะฮะ วันครูนะ อ่า ใครสะดวกหรือว่าใครที่แบบตามหาดูอยู่รอดูให้มันจบๆ มีโอกาสแล้วนะครับ Dex นำเข้ามาแล้วนะฮะ ในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ซื้อบัตรเอาไว้ใน description ด้านล่างยังไงก็ลองไปส่องกันดูได้นะฮะ เผื่ออยากจะแบบไม่รู้ว่ามันจะฉายโรงไหนบ้างอะไรเงี้ย ลองคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปดูได้นะฮะ อ่ะ หลังจากดูแล้วนะครับ สองชั่วโมงกว่าๆ ขอพูดถึงส่วนดีก่อนละกันนะฮะ ส่วนดีของหนังเรื่องนี้นะครับ เอ่อ คือแน่นอนแล้ว เราได้ดูยาวยันจบแล้ว ดูตั้งแต่ต้นยันจบ ซึ่งมันกลายเป็นหนังยาวเลยนะ สองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนั่งดูกันไปเรื่อยๆเลยนะฮะ หนังยาว การที่แบบ มีไรเดอร์คนเก่าๆอ่ามันก็จะมีคนเก่าๆซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกว่ามันเป็นการรวมพวกตัวจี๊ดมารวมกันเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวที่แบบมันอยู่ในใจอ่ะโอเคมันอาจจะไม่ได้มากันทุกคนนะแต่ว่าคนไหนที่เขามาได้เขาก็จะมานะฮะและหนึ่งในตัวจี๊ดที่ เรียกว่าสร้างสีสันมาตลอดตั้งแต่ซีรีส์ตัวเองจบก็ยังคงอาละวาดอยู่จนถึงทุกวันนี้อย่างดันคุโรโตะนะครับชินดันคุโรโตะอะไรนะ คือแน่นอนตัวขโมยซีนเขาก็มานะฮะเขาก็มานะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสีสันดีนะฮะ แล้วก็มีการอ่า เหมือนจะบอกไง service อ่า service ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนที่อยากจะเห็นคนนั้นคนโน้นคนนี้อะไรประมาณนี้มันก็จะมีโผล่โผล่ออกมาบ้างนะฮะแล้วก็รวมไปถึงการเอ่อ ปรับบางจุดแก้บางส่วนอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง เล่าไปก็จริงๆน่าจะพอเห็นกันมาบ้างแล้วเพราะว่าหน้าปกมันหลาขนาดนั้นนะฮะผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกัน ในซีรีส์ Kamen Rider Saber เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้สึกเสียดายนะฮะที่สุดท้ายเดซาร์ต้องต้องหายไปนะครับซึ่งเขาก็สร้างให้เดซาร์เนี่ยกลับมา อ่ากลับมานะครับในใน Outsider เนี่ยนะ แล้วก็ Foundation X ที่หายหายไปเลยและหลายคนก็พูดถึงว่าเฮ้ยมันไม่ได้อยู่เบื้องหลังต่อหรอเพราะว่าเขาไปอยู่ในเบื้องหลังของอะไรบ้างอ่าดับเบิลใช่ป่ะดับเบิลโอสนะฮะรวมไปถึงโฟเซด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับคล้ายกับคานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนกับก็หายไปเนี่ยเขาได้กลับมาแล้วนะฮะเขาก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการที่จะแบบทำให้เดซาร์กลับมานี่แหละนะ แล้วอย่างที่บอกนะฮะ ดันคุโรโตะนี่ก็ว่าจี๊ดใจแล้วนะแล้วมันก็จะมีไอ้ตัวจี๊ดตัวอื่นๆอีกนะฮะตัวจี๊ดที่อ่าบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้โหมันดูด้องๆอะไรอย่างเงี้ยดูบ้องๆหน่อยนะมันก็จะมาแบบมารวมกันนะฮะเอาขอนำเสนออันนี้เลยกันผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้นี่มันออกมาขโมยซีนเป็นระยะระยะนะฮะนั่นก็คือเบนนะฮะเบนจาก Kamen Rider Drive นะฮะอ่าเขาก็ได้กลับมาด้วยนะก็ ฮาดีฮาดีเรารู้สึกว่า เออเอ้ยมันออกมากี่ทีก็แบบมันต้องมันท่าทางมันแหม หน้ามันไส้ รวมไปถึงตัวใหม่ที่หลายๆคนน่าจะได้เห็นกันแล้วนะฮะก็คือ Zero Three นะฮะ ที่เขาเอาต้นแบบมาจาก วี สาม นะถ้าได้ดูนี่แบบ โอ้โห Zero Three นี่เรียกว่า เอ่อมีทำให้ fan service ก็ได้นะอ่าทำให้คนที่คิดถึง วี สาม เนี่ยได้หายคิดถึงกันน่าดูชมเลยแหละเพราะว่าเขาไม่ได้แค่รูปลักษณ์คล้ายๆนะเขาก็จะมีอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆด้วยนะอ่าเออก็ลองไปดูกันได้นะว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะไรยังไงนะฮะ คือผมว่าแฟน ไรเดอร์ที่ที่มีข้อสงสัยหรือว่าข้อกังขาเกี่ยวกับ อะไรแบบที่เราเราเกริ่นๆมาอันนี้ก็น่าจะพอได้คำตอบกันไปบ้างนะฮะแล้วก็ ด้วยความที่ มันเป็นเออเอาตอนสั้นมารวมกันนะคือในหนึ่งตอนเนี่ยมันจะต้องสรุปให้จบใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคือหนึ่งตอนเนี่ยมันก็จะต้องเล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ไปจนถึงอ่าไคลแม็กปิดตอนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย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 นะฮะอ่าเพราะว่ามันคือ เหมือนกับเป็นการแบ่งตอนซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาก็จะให้เราเห็นอยู่เหมือนกันว่า Outsider อี พี หนึ่ง Outsider ตอนที่หนึ่งตอนที่สองอะไรอย่างเงี้ยอ่า มันก็เหมือนกับเป็น chapter ให้เราดูนะฮะอ่า แต่ทีนี้ทีนี้ ในความเป็นข้อดีแล้วมันกลายเป็นข้อเสียไปด้วยนะฮะอันนี้ก็มาในส่วนของข้อเสียเลยแล้วกันนะครับอันนี้มันก็ อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อกี้ด้วยความที่มันเป็นการเอาตอนสั้นมารวมกันนะฮะในหนึ่งตอนมันเริ่ม ปูบิว พีคจบ แล้วพอมันเป็นเจ็ดตอนรวมกันมันกลายเป็นเริ่มปูบิวพีคจบเริ่มปูบิวพีคจบมันกลายมันกลายเป็นอย่างเงี้ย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 คืออ่าถ้าสมมติเราดูหนังเรื่องนึงเราก็จะรู้สึกว่าเริ่มมันจะเริ่ม สมมติว่ามันแบ่งหนังเรื่องนึงเป็นห้าส่วนนะฮะ มันก็จะ เริ่มปูบิวพีคแล้วก็จบใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมันเอาเป็นตอนสั้นรวมกันเนี่ยมันกลายเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปอย่างเงี้ยนะฮะ เอ่อมันก็จะต้องมีคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็ด้วยความที่ในแต่ละตอนเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่แบบโผล่มาบางทีก็อ่าโผล่มาในตอนสั้นๆนั้นแล้วก็จบหายไปซึ่งถ้าเราดูเป็นตอนแยกสั้นๆมันคงไม่มีปัญหาอะไรแต่นี่พอมันเอามาเรียงยาวปั้งให้กลายเป็นหนังเรื่องนึงเนี่ย มันคงจะเลี่ยงยากถ้าเราจะรู้สึกว่าอ้าวไอ้นั่นมาแล้วหายไปไหนวะไอ้นั่นมาแล้วหายไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็กลายเป็นว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะจะเยอะนะฮะอ่าถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นหนังนะมันก็เลยจะกลายเป็นข้อเสียไปนะครับผม ซึ่งเอ่อโดยส่วนตัวอย่างที่บอกว่าพอเราดูผ่านตามาบ้างเนี่ยอ่ะไอ้ช่วงต้นๆเราก็เลยจะมีแบบ ดูแบบเฉยๆไม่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 ได้พีคไม่ได้ว้าวมากเพราะว่าเราเคยเห็นผ่านตามาบ้างนะฮะก็จะมี ช่วงตอนท้ายๆเนี่ยที่เราไม่เคยดูเนี่ยก็จะแบบอ๋ออ๋อ อ๋ออาจจะจบยังไงวะอ๋ออ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้เองอ๋อ แล้วก็จบไปนะฮะอ๋อเสริมข้อดีอีกสักนิดนึงแล้วกันที่เพิ่งนึกออกเลยเมื่อกี้ก็คือเออปกติเนี่ยถ้ามันเป็นเป็นหนังใครที่ดูหนัง Kamen Rider มาเยอะๆเนี่ยจะเห็นว่า ในช่วงท้ายๆเนี่ยก่อนที่จะแบบบิ้วปลุกใจสู้อะไรพวกนี้นะฮะมันจะต้องมี คำพูดที่แบบ คือเราฟังแรกๆเราก็แบบโอ้โหฮึกเหิมเว้ยแต่พอเราเริ่มดูหลายเรื่องเข้าปุ๊บเราจะรู้สึกว่าคำพูดพวกนี้มันจะดูคลิ้นๆไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าเราจะจักจี้กับคำพูดแบบคำพูดหล่อๆปลุกใจอะไรพวกนี้นะฮะ Outsider นี่เรียกว่าแทบจะไม่มีเลยน้อยมากด้วยความที่อย่างที่บอกว่ามันเอาไอ้พวกไรเดอร์เทาๆอ่ะไรเดอร์ที่แบบบางตัวก็เป็นตัวร้ายมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันก็จะไม่ค่อยมีคำพูดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเอออันนี้น่าจะน่าจะแบบเป็นอะไรที่เราเรารู้สึกแบบเฮ้ยเออ ไม่มีบ้างก็โอเคเว้ยเฮ้ยเออไม่มีบ้างก็ดีนะเอ้ยมันก็ได้อยู่ว่ะ เออ อันนี้ อันนี้ชอบนะฮะ อันนี้ชอบ ดูออกมาแล้ว อันนี้เป็นอย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกนะ ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ไม่ว่าผมจะเล่าไปว่ามันมีข้อดี หรือมันมีข้อเสีย ยังไง มันก็เป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ มันเป็นแค่ความชอบของผมเนาะ ไม่ใช่ของทุกคนนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนไรเดอร์และใครที่สนใจโปรเจกต์ Outsider เนี่ย แนะนำว่าลองไปดูด้วยตาคุณเองนะครับ ไปดูให้มันรู้เองว่าฉันจะชอบหรือฉันไม่ชอบนะครับ อย่าตัดสินว่าดีหรือไม่ดีเพียงเพราะว่าใครมาบอกเรานะฮะ ให้ไปพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองในโรงภาพยนตร์นะครับ ฉายจริงวันที่ สิบหก มกราคมนี้นะฮะ วันครูนี้นะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อใครสะดวกแบบจองตั๋วอะไรอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปเช็ครอบจองตั๋วอะไรกันได้ ลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่าง สไลด์ลงไปเดี๋ยวก็เจอนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณ Dex อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ ชวนไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ อ๋อ ด้วยความที่ผมไปดูเป็นเสียงไทยนะครับ พากย์ไทยนะ แล้วก็เป็นที่รู้กันนะฮะว่า คุณเบียร์บัฟแก๊กหรือเบียร์บัฟทอล์กเนี่ยเขาเป็นผู้พากย์ หนึ่งใน Foundation X นะฮะ สิ่งที่อยากจะบอกหลังจากดูจบแล้วก็คือ เบียร์บัฟทอล์กนายไม่ธรรมดาจริงๆ และ เรนนาย ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> หลังจากหนังจบคงบอกได้แค่ว่าการต่อสู้ยังไม่สิ้น สุด ขอบคุณครับ